เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรไหน
เอาไว้เลย
เฮ้ยขี่ได้ด้วยเหรอตัวเล็กแค่นี้อะไร เอ้ย speed
แต่ก็ไม่คิดอ่ะ เดี๋ยวมันเดี๋ยว Pokemon เกิดไม่ทันไปพี่นอนกันไหมหรือเอาไง
มานอนดิ
หรือจะวิ่งไปเลย ไม่มีโอกาสเจอ
นอนนอน
Pokemon ในกลางคืนเนี่ย
โอเคเอาไปดีกว่าเดี๋ยวเจอตัวดี
อย่างไอตัวที่ไอตัวเนี้ยอย่างกาเบียก็เกิดเกิดกลางคืนตัวนี้ก็เกิดกลางคืนนี่
ๆอ๋อเมื่อกี้มีคนทักมาอยากเล่น Minecraft Pixelmon ด้วยแต่กูไม่อยู่ไงเอ้ยเอ้ย ค้างเฮียอะไรวะ เมียกับด้านหน้ามีอะไร
แล้ว แล้วเขาจะมาหาเรายังไงวะพี่
เดินมา
ชาติไหนถึงวะพี่ฮะ
ชั้นหัดบ่ายๆเลย
เฮ้ยโปเกสต็อกวะพี่
หมุนนี่ทำไมมันเป็นสีลุงวะ
เออวะ เฮ้ย สวยดิ
เอ้ยมันมันปิงอะไรวะหรือว่ากูเปิดเซิร์ฟเวอร์นานเกินไป
ไม่มัน ping ตอนมึงขยับนี่แหละพี่ไม่รู้ทำไม แบบ generate มั้ง
เออน่าจะมั้งไม่ว่าด้านหน้าจะมีตัวเฮียอะไรด้านหน้าก็ได้เฮ้ยแม่งบอลเต็มเลยวะด้านหน้าอะไรวะ
เฮ้ยนี่
โอ้ด้านหน้าแม่งเป็นอนุสรณ์ที่อะไรใหญ่ๆก็ไม่รู้ มันคือเฮียอะไรวะเอ้ยปิงเลยปิงเฮ้ยด้านหน้าในหมู่บ้าน
เอาเจอแล้วพี่
ใช่ หมู่บ้านเสาบันหนา ขี่ตัวร้ายเนาะและนี่อะไรวะเนี่ยเฮ้ย มีเชือกผสมพันธุ์ Pokemon ด้วยใช่ไหมเนี่ย นี่ไงที่ผสมพันธุ์ Pokemon ในด้านในก็มี พี ซี สีม่วง
แล้วมึงก็ไปแก้มันทีพีได้เลยไอคนนั้นเนี่ยเข้ามา
มันทักมานานแล้วเว้ยแล้วก็เพิ่งตอบตอนเนี้ย คือไปเอาหญ้ามาเว้ยแล้วมาตอบมาตอบลูกมาตอบกูทักไปว่า รูปรูปเครื่องหมายงง แล้วตอนนี้เขายังไม่ตอบกับกูเลย shopkeeper ไม่มีอาหารด้วยว่ะ ซื้ออาหารได้ด้วยแล้วเรากินได้ไหมอาหารพวกนี้
ได้ดิตีไว้
รีไว้
เอาเอาไปชุบ Pokemon อ่ะเอาไป
ไม่เอาอะเอาเก็บไว้เถอะมีกระดูกด้วยเหรอ rare bone เอาทำอะไรได้วะ
มันเอาไว้หน้าติดให้พวกไอ้กาลากาละมึงพี่
เอาไหม
ไม่ได้ใช้กาลากาละดิ
ถ้ากูขายทิ้งนะ
ไม่อยู่ เออขายเลย อาเพรีไว้เข้าสู่เหมือนไอ้นั่นน่ะน่าจะเป็นของอาร์เซอุสปะ มันบอก original อ่ะ เก็บไว้ก่อนก็ได้มั้ง
โอ้อาหารเดี๋ยวนะมันต้องให้ Pokemon กินเหรอ
ทำไมอ่ะ
อ๋อมันต้องให้ Pokemon กิน
อะไร
อาหารเนี่ย shopkeeper
อ๋อไม่นอนนอนละ
ของกูจะเต็มตัว
เก็บไว้ก่อนนะ เราหน้าต้องลาไว้มันตกตังค์ละ
เนี่ย เรามีเงินลองซื้ออาหารเลยดิ
ไม่เอาพี่เปลืองตังค์นะตังค์มีหกไอ้สองร้อยนะไปซื้อเควกบอล
ก็ลองซื้อสองพันดีกว่าเราลองให้โมคุโร่กิน
มันน่าคุ้มค่าความสนิทมั้ง
โอ้แค่ความสนิท
เฮ้ยพี่แล้วถ้าเธออีกาล่าเธออีอาโรล่าบอหรือกาล่าวะ
ไหนไหนไหนตัวไหน
แล้วจะทุยเห็นไหม
อ๋ออโลล่าอโลล่า
ลำดับ
ตอนตอนแรกมันเป็นมันเป็นตัวที่อยู่ในกาล่าแล้วก็มันอันนี้นี่ย้ายไปอยู่ที่ อะไรนะเขาย้ายไปอยู่ที่ไอมันย้ายไปอยู่ที่อโลล่ามันเลยเป็นเป็นฟอร์มนั้น
เดินไปตรงไหนพี่
นี่ทำนี่มันเป็นที่ทำซุปไดนาแม็กนี่
เอ้ยใช่เหรอ
ใช่
เอาไปปะ
อ่าแล้วแต่เอาไปก็ได้นะ เออเออไอเชี่ยไม่เก็บของปิงอีกแล้ว ถ้ามันถ้ามันกระตุกกว่านี้เดี๋ยวกูปิดเซิร์ฟเปิดใหม่แล้วกัน
อ่าบอก
มีคนทักมาไปนึงเดี๋ยวตอบก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยปิดเซิร์ฟเปิดใหม่แล้วกัน อ่า ไอ้เหี้ยมึงเลิกมาท้ากูสักทีดิเปรต
เมซ่า สนใจเมทากอสป่ะพี่
สนใจ
อ่าอ่าด้านบนเนี่ยน่าจะมีอยู่
มาเกิดแถวเย็นไม่ใช่เหรอเบตากอสอ่ะ
อ่าอยู่เมซ่าเนี่ยหน้าด้านบน
อืมไม่เกิดแบบด้านบนแล้วก็แบบไอ้นี่จะมีมันจะเกิดช่วงเย็นๆกับช่วงเช้าๆแหละ ถ้าจะไม่ผิดอ่ะนะอ๋อรู้ไหมกูจะทำไง
อ่า
กูไม่รู้เหมือนกันว่าจับได้หรือเปล่าโยนไปแม่งแหละ
มันธาตุหินนะ
ไม่รู้ดิ <laughs> นี่มันธาตุแมลงไม่ใช่เหรอวะ
ธาตุหินพี่ไปเฟิร์สเลย
ไม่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 ถึงบอลที่กูโยนไปอ่ะ
เอามามันเป็นบอลบอลที่เอาไว้จับตอนมืดพี่ถ้าจับตอนมืดจะมีโอกาสได้มาก
อ๋อโยนมั่วเลยกัน
ถ้าควิกบอลนะผมแนะนำมึงกดสู้ก่อนมันจะมีผลสามเดือนแรกเลย อ่ะพี่
<laughs>
เอาตะวันไปเลย
แต่บอลมีอยู่แล้วเอาแล้วเมื่อกี้โยนมาให้เท่าไหร่อ่ะ
ห้า
เอาเอาคืนไป
เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนนะ
แม่ต่อยหน้าแม่งเลยสัตว์โบโคโลต่อยหน้ามัน ไอ้เหี้ยไม่เข้าเลย
มันหินนะพี่มันจิกไม่เข้า
ไม่กูใช้ ใบไม้
มันหินเนี่ยพี่
แม่ตายแล้ว
มันตาย
เอาเลย ชุยเชลกูอะตาย
<laughs>
ไม่มีท่าโจมตีเลยมีแต่ water support
พี่ตีบอลยังไง
ที่ว่าอะไร
เจอสองบอล
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้าร่วมสายไปนึง
เดี๋ยวกูจะมาเออ
ว่า
ผมไม่รู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนอ่ะ
อ่าต่างโลกไม่อยู่จริง
เลย ฮะ
ต่างโลกไม่อยู่จริง มีไหม
ผมไม่มีผมไม่อยากดิสหาคู่
ไม่ โอเคไม่มีเดี๋ยวผมอันนี้ไป เดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญไป
โอเคครับ ผมจำไม่ได้แล้วเรารู้เราเรารู้จักกันสมัยไหนวะเนี่ย
อ่าสองปีที่แล้ว
สองปีแล้วโอ้โห แล้ว เห็นคุณเล่น Minecraft เลยอยากเล่นด้วยแหละ
อ๋อผมอัดคลิปนะ
อาชีพเหรอ
ใช่เจอกันห้องบ้าเกม
ว่า
E
อาชีพด้วยเหรอเนี่ย
ใช่อัดคลิป อาไปเล่นๆแค่นั้นแหละ แล้วก็ลงจริงๆ
ทิ้งโปรเจกต์ Cobblemon
โอ้โคเบอร์มอน
เพื่อ
นรกเลยอะนรกเลยนั่นน่ะ
เทงเล่น Pixelmon เนื้อ
เอา Pixelmon ดีกว่าคุณ Cobblemon มันแบบ มันเขายังทำไม่เสร็จอ่ะ
เจอแต่โปเกหมูอ่ะหมูจริงๆอ่ะ
หมูจริง
อืม แล้วคุณคุณเนี่ยคุณส่ง
ไอ
คุณส่งฟอนต์มาครับมาให้ผมทำไมนะ
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวกะว่าจะปิดเซิร์ฟเปิดใหม่ไปหนึ่ง แหละ
อ่าเริ่มใหม่เลยเหรอหรือว่าอะไร
ไม่ไม่ไม่ก็น่าจะเล่นต่อแหละเพราะว่าไม่ได้เล่นไปไกลขนาดนั้นไงเพิ่งเล่นมัน เช้าเองแล้วก็หยุด
โอ้
ก็หยุดเล่นไปรอบหนึ่งเพราะว่าไปเอาหญ้าให้วัวมา
ไม่ใช่ให้วัว
ใช่วัวจริงๆอ่ะ
วัวจริงๆเกลียดคำนี้เป็นบ้าเลย
อ๋อ ไม่เกี่ยว กำลังคิดว่าเอ๊ะวัววัวในไหนผมพอดี
วัวจริงๆ
รู้จักรู้จักคุณเพราะเกนชิน แต่ผมเลิกเล่นเกนชินมา เป็นปีแล้วนะ
ตอนแรกกะว่าจะเลิกเล่นแหละแต่ว่ากลับมาเล่นอยู่ดี มันทิ้งรากเหง้าตัวเองแบบ what the fuck
ผมแบบเลิกเล่นแบบเลิกเล่นโดยสมบูรณ์เลยอะไม่แตะแล้วตอน
นี่นี่
คือลบทิ้งเลย
หึ
เจอละ
นี่ไอ้จับเลย จับจับให้ได้ก่อนดิ
เอาไปดิ
เอาให้กูจับเหรอ
มึงเอาไปดิกูไม่เอา
อ่า
โดนแม่งเลยสัตว์
มีของเริ่มต้นไหมครับ มีของเริ่มต้นไหมหรือว่าไม่มี
มีเพิ่งเล่นชั่วโมงเดียวแล้วก็เลเวลแล้วก็หยุดฟาร์มเวลไปตอนเวลยี่สิบพอวิ่งไปไปนั่นแหละเอายา
เชี่ยดัมเบอร์ตัวอันตราย มันจับยากเป็นบ้าเลย
มึงเล่นสเปคเยอะ
เมื่อกี้เห็นอีกตัวอยู่ฝั่งนู้นนะ นั่นไง
อ่ากูไม่สนอะไรกูรอไทรานิตะ กูรอปุปปิตะ
อ่าขอเซิร์ฟขอเซิร์ฟหน่อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอจับตัวนี้ให้ได้ก่อนเดี๋ยวผมจะปิดเซิร์ฟเปิดใหม่ก่อน ไอ้จับยากเป็นบ้าเลยเวนี่
มันมีตัวเวอร์สิบแปดอยู่ตรงนู้นนะเว้ย
ไม่แต่ ตอนแรกก็ย้ายจากสิบแปดไปแต่มาจับยากไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปตัวลองตัวนู้นดูแล้วกัน
งั้นเดี๋ยวกู งั้นกู double click ใส่มันตายห่าไปเลยนะ
เฮ้ย double คิก้า
อึดนั่นเนี่ย
มันเป็นเหล็กดิ
โอเคมันเลือดแดงละ
แต่แต่ประเด็นคือแต่ประเด็นคือถ้าถ้าเรื่องโมโคโลกก็ต้องดูร่างสามว่าคุณจะได้ร่างอิซุยหรือว่าอโรล่า
เออว่ามันมีระบบนี้เข้ามาแล้วนี่หว่า
นะ
นี่ต้องรอดูเลย
ระบบนี้สวยไม่ชินเลย
ไอ้เจ้าไป Pokemon อาซิอุสเล่นเล่นรอบสองยังเล่นไม่จบเลยขี้เกียจเล่นไม่นั่งอ่านไม่นั่งอ่านอังกฤษไม่ออก
ผมอยากเล่นอ่ะเดี๋ยวผมไม่ผมไม่มี Nintendo อะ ผมไม่มีอะไรสักอย่างเลยอะมีแค่คอมกับมือถือ
ผมมี Nintendo อยู่ซื้อมา
ขอหน่อยขอยืมขอยืมสักปีนึง เคลียร์ทุกอย่างให้แต่ผมเคลียร์แบบเคลียร์จนจับอาเซอุสได้เลย
อืมแบบนี้ต้อง มันเป็นมันเป็นเหล็กใช่ไหมเหล็กพลังจิตเอาเอาปากจิกเลย โอ้ยเกือบ
มึงเอา Heavy Ball ถ้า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 จะมี
ตาย
Heavy Ball นะน่าจะง่าย
เอาตายไปเลยเผลอกดฆ่ามัน
เอา
แชร์แชร์หน้าจอหน่อยแชร์แชร์หน้าจอหน่อย
ก็เหลือ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาใหม่แล้วกันปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก่อน
พี่พี่ไปไหนขอฆ่าแม่งไงถ้าลูกนี้ไม่ติดกูฆ่าแม่งก่อน
แล้วคุณเอ็มบอลคนละลูกไหมคุณ
<laughs>
เอาไหม
ตายมึง
ไม่อะเอาแบบเล่นปกติดีกว่า